อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัว อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป จะพาเธอไป ไม่ว่าไกลเท่าไร จะยากเย็นแค่ไหนฉันอยู่ตรงนี้ อยู่เคียงข้างเธอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไร ให้เธอวางใจให้ฉันพาเธอไป ให้ฉันพาเธอไป ทุกที่ที่เธอต้องการ เวสป้าจะพาเธอ
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร
กลับมาต่อกันอีกสัปดาห์นะครับสำหรับ Scooter Rama กับน้อง
เป็นฟ้าแปด
เป็นฟ้าแฝด
นะครับ อยากจะบอกจริงๆว่า สุดติ่งครับหมอ
2 สัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์แรกย้อนเท้าความนิดนึงดูว่าอินเดียอิตาลีต่างกันยังไง
ครับ ใช่
สัปดาห์ที่ 2 มาก็เริ่มถอดเตรียมพื้นกันเรียบร้อยแล้ว
ทำพื้น ตีพื้น
จบไปแล้วนี่เรา ขึ้นมาอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับสำหรับการ
ทำสีแล้ว
ทำสีอ่ะจาหนุ่ม
นะครับ
วิธีการทำสีแห้งในสไตล์ของจาหนุ่มแบบรถเดิมยังไงบ้างครับ
คือ ต้องบอกก่อนว่า สีเนี่ยเราก็ได้แค่สีใกล้เคียง
ครับ
ที่เราซื้อจากท้องตลาดนะหมอ
ครับผม
แต่ประเด็นคือว่าเราต้องมีแม่สี แล้วก็มีชิ้นงานเดิม
ครับ
แล้วก็ไล่ให้ตรงให้ได้
อาจารย์หนุ่มลองเทียบดูว่า
นะครับ
เราใช้วิธีการลองหยอดดู
คือตอนเนี้ย เราก็ หมออธิบายหน่อยว่าในกระป๋องเนี้ยมีอะไรบ้าง
ครับผมก็จะมีในส่วนของสีนะครับแล้วก็มีในส่วนของอันนี้ที่เราเตรียมไว้ก็จะเป็นในส่วนของแลกเกอร์ กับ hard
Hard
ที่บวกกันเพราะว่าเราต้องการให้มันกึ่งกึ่งด้านกึ่งเงา
กึ่งเงา นะครับ
นะครับอาจจะไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องสักเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้คือวิธีการทำเลียนแบบ
เป็นเทคนิคนะครับ
ให้ใกล้เคียงใช่ครับผม ก็ผสมกันลงไปกับสีแล้วก็ให้ได้ความเข้มข้น
ปั๊บแล้วก็เอาแม่สีไล่นะครับไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็เทียบกับชิ้นงานเดิม
ประมาณนึง ครับผม ครับ
จะเห็นว่าที่เราไล่กับชิ้นงานเดิมเนี่ย
ใกล้เคียงเดี๋ยวให้ดูนี่นะครับ
ผมว่าโอเคแล้วนะ
นี่นะครับ เห็นไหมครับ และแห้งก็น่าจะใกล้เคียงกัน
ใช่นะครับ ตอนนี้ต่อไปเราก็จะมาเป็นกรรมวิธีการพ่นแล้ว
ถูกครับ
นะครับ
เดี๋ยวการพ่นเราก็ต้องบอกว่าคงอันนี้ก็จะไม่ใช่สีแห้งเร็วซะทีเดียวนะเพราะมันมีแลกเก่อร์กับ
ใช
hard อยู่ผมต้องทิ้งไว้ระยะเวลาสักพักหนึ่ง
สัก2 วัน
จริงๆวันหนึ่งก็พอแล้ว
วันหนึ่งนะ
18 ชั่วโมง
18 ชั่วโมง
เดี๋ยวมาดูกรรมวิธีต่อว่าแล้วพ่นเสร็จอาจารย์หนุ่มจะทำอะไรกับมันต่อ
ครับผม
แล้ววิธีการที่อาจารย์หนุ่มจะขัด แล้วรู้ว่าเฮ้ยชิ้นส่วนตรงไหนมันต้องมีการเสียดสีมีการอะไรนี่เดี๋ยววันนี้ทำให้ดู
แค่ไหนถึงจะพอ โอเคครับ
ซึ่งคุณผู้ชมดูเทปนี้แล้วนะครับ Scooter ที่บ้านสามารถไป DIY ไปทำเล่นเองที่บ้านได้ถ้ามีเครื่องมือ
โอ้โห
อันนี้บอกไว้ก่อนเลย
โอ้โห
ถ้าอยากไม่อยากเหนื่อยแบบอาจารย์หนุ่มก็ไปจ้างเขาทำแต่อยากเหนื่อยแบบอาจารย์หนุ่มอยากสนุกเดี๋ยวลุยกัน
โอ้โห นะครับคันนี้ถึงเอาเข็ดเอาหลาบกันไปเลยวันนี้
อ่ะเดี๋ยวเราลงมืออาจารย์หนุ่ม อ่ะมา เดี๋ยวได้ลุยกันครับ
อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป
ครับพอสีเนี่ยทุกครั้งก่อนพ่นเนี่ยเราต้องคนตลอดนะครับ ต้องคนตลอดเวลาจริงๆไม่งั้นมันจะนอนก้น นะครับนี่เรานั่งคนมาพอสมควรแล้วก็ยังเห็นว่ายังขึ้นเป็นเส้นๆอยู่ มันหมายความว่าเรายังต้องคนต่อไปนะครับ
หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัว อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป จะพาเธอไปไม่ว่าไกลเท่าไร จะยากเย็นแค่ไหนฉันอยู่ตรงนี้ อยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไร ให้เธอวางใจให้ฉันพาเธอไปให้ฉันพาเธอไปทุกที่ที่เธอต้องการ เวสป้าจะพาเธอไป จะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป จะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป จะพาเธอไป
2
กำนันเรียบร้อยนะครับ สำหรับสีตามสเปคที่อาจารย์หนุ่มเขามอบหมายมา กับภารกิจนะครับการแปลงโฉมเจ้า 64 ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นสีกึ่งๆนะครับคือกึ่งด้านกึ่งเงานะครับเพราะเราต้องการ ความเก่าโดยธรรมชาติ โดยใช้การเลียนแบบว่างี้ดีกว่าคุณผู้ชมก็ผลงานในครั้งนี้กับการรีบเร่งนะครับในเวลา1 ชั่วโมงใช่ไหมครับอาจารย์หนุ่ม
โอ้โห
โอ้โหอาจารย์หนุ่มหน้าเปื้อนเลยนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้เป็นรูปมือ
รู้เลยว่า
นะเดี๋ยวคงต้องพักไว้แค่นี้ก่อนนะอาจารย์หนุ่ม
ให้สีมันเซ็ตตัวสักพักหนึ่งนะหมอนะ
อ่ะเดี๋ยวเราปิดเบรกกันสักพักหนึ่งไปพักเหนื่อยกันสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าวิธีการต่อไปต้องบอกอาจารย์หนุ่มว่าตอนนี้ก็สั่งของมาแล้วใช่ไหมครับอาจารย์หนุ่ม
ครับเดี๋ยวเรารอประกอบ
โอเคเดี๋ยวสอนอาจารย์หนุ่มมีทริคอะไรสอนเกี่ยวกับการประกอบบ้างครับ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก่อนประกอบเนี่ยเราต้อง ขัดก่อน
ครับ
รอสีเซ็ตตัว 18 ชั่วโมง
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะขัดให้มีรอยเลียนแบบตามธรรมชาติ
นี่ก็เป็นอีกทริคหนึ่งที่จะจะสอนให้
เท่าที่
ครับ
มันควรจะถลอกนะแล้วเราก็สั่งอุปกรณ์มาประกอบเป็นคันกัน
ก็คือ body เนี่ยเหมือนกึ่งเก่ากึ่งใหม่แต่ว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้เราซื้อของใหม่ได้ถูกไหมครับท่านหนุ่ม
ใช่ อุปกรณ์เนี่ยเราพยายามให้ใกล้เคียงที่สุดหมอ
ครับ
เช่นหัวรางอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะไม่ใช้หัวชุบแล้วก็จะใช้เป็นหัว
ครับ
ธรรมดาที่ไม่ต้องชุบโครเมียมให้เหมือนของเดิม
ที่ไม่ต้องเงามาก
ใช่
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปตามดูกันต่อไปว่าเจ้าน้องอะไรนะหนุ่มที
เป็นฟ้า 8
น้องเป็นฟ้า8ทำไมต้อง8ด้วยหนุ่ม
คือน้องเป็นฟ้าเนี่ย
คันที่8
คันที่8
อ๋อ
ผมทำไปแล้ว 7คัน
ครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันสำหรับเป็นฟ้า8ว่าหน้าตาเป็นไงใน Scooter Rama โรงภาพยนตร์แห่งสกูตเตอร์คลาสสิก
ครับผม
เท่เลยคุยกันเท่เลย
นี่ดู
เท่เลย
ล้างกาเนี่ยมีหน้าที่ล้างกาล้างไปเสร็จเนี่ยคุณเนี่ย
เท่เลย
โอ้
อันนี้มา
นี่ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ
คุณอยู่ใน
พลคุยกันเท่เลยรถเสร็จ
วันนี้เรามาใช้สตูดิโอรถนิยมคุณก็ต้องเป็นเบ้ให้เรา
อย่ามาพูดอย่ามาพูด
ไอ้คุณแม่งเป็นเจ้าบ้านอ่ะคุณจะมาอะไรอ่ะ
นะครับ รายการคุณวันจันทร์นะคุณ
ก็ถ่าย Scooter แล้วเว้ยเอาแล้วของรายการล้างกา จานทั้งคู่
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร